เขาอยากคืนดีกับคุณ แต่ทำไม เขาถึงไม่ยอมง้อ ความลับในใจเขาคืออะไร ให้ไพ่ช่วยเปิดเผยเรื่องราวความ ในใจของเขากัน ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าหนักเกินกว่ารับมือได้ ในใจของเขารู้สึก เรื่องนี้เป็นเรื่องหนักเกินไป บางทีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกเหมือนแบกรับอะไรที่ไม่สามารถควบคุมได้ ใบที่สองขึ้นมาว่าบงการ เขารู้สึกว่าสิ่งบางอย่างที่เขาควบคุมไม่ได้ อาจเป็นสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถควบคุมได้จน ใบที่สามขึ้นมาว่ายึดติดพึ่งพา เขายังยึดติดกับความคิดว่าความสัมพันธ์นี้ต้องสมดุล หากเขา ยังต้องง้อคุณ เขากลัวต้องพึ่งพาคุณมากเกินไป กลัวสูญเสียความเป็นตัวเอง โดยรวมเขาอยากกลับมาแต่ความรู้สึกผิด ความคิดที่ต้องควบคุม และการกลัวที่จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองทำให้เขาไม่สามารถเป็นฝ่ายง้อได้ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด